เฮ้ย เฮ้ย แตกธรรมดาแล้วโอ้โหแล้วดูตบหายแล้ววิ่งแข่งกันไปเก็บที่เองโอเคฮะโดนจูนสับศอกหายหมดเลยเฮ้ย
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
มีคนแบกแล้ว จัดไปฮะ
俺こそスーパールーキーだ。
勝勝負してやるよ。
วิลเลจเหลือ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแตกบ่อยช่วงนี้ มือใหม่หัดฟุ ต้องสุดยอดอย่างเดียวสินะ ดักไม่เจอเหรอ รอเก็บใช่ไหมครับ ใช่ฮะ ใช่ครับ รอเก็บได้เลยฮะโดนแน่นอน หัวหน้าไม่อยู่เราก็ยุบทิ้งซะเลย <laughs> โอเคขอเข้ามาได้เลยฮะ พี่ยังไม่รับผมเลยนายชื่ออะไรอะ ในเกมอะ มันมันเต็มแล้วอะนายอาคาชิพี่รับไปแล้วไม่ใช่เหรอชื่อไม่มีไม่ใช่เหรอ พี่กดรับไปแล้วนี่ เจอเดตินี่เหรอ ก็รับไปแล้วไงชื่อไม่มีอ่ะเข้าเกมไปดูยัง ประมาณกี่เดือนฟุกุดะสองถึงจะมาให้แรกอันนี้บอกไม่ได้เลยไอ้แล้วแต่เลยแล้วแต่เขาบางทีมันก็วายเดือนเดียวก็เข้าบางทีก็นู่นอ่ะสามเดือนอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ลูกพี่ดีน่าเขาเลยครับ โอ้โหส่งไม่ไม่โดนอ่ะ
しつこい。
ต้องเก็บต้องเก็บข้างนอกอ่ะตากุข้างในมันมันมันมีคนยืนแล้วมันตีใหญ่ฮะนายต้องไปรอเก็บข้างนอกอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเบียดเบียดกับลูกพี่จูน โอ้ม
もっと褒めてくれ。
ขอเกมบั๊กโอเคฮะ ปิดที่เกมฮะ เออรบกวนโอ้โหแม่น ทำไมพี่เล่นมิติไม่แม่นแบบเขาวะ ตกไปดาวอังคารจริงฮะ โอ้ตกเป็นด้วยฮะ ตูม
もっと褒めてくれ。
ตบโหดมาก คือคือต้องไปยิงธรรมดาแทน โอ้โหเออ ชาร์จแล้วดัง แรงมาก
褒めてくれ。
มันมีท่าหากินอะไรอีกวะฟุกุดะ
こいつ。
สตีลไปดิ เฮ้ยลูกพี่จุน นั่นมันกำแพงเมืองจีนหรือเปล่าวะ เฮ้ย ตบหายอ่ะ ดังอ่ะหน้าไปดิ
もっと
ชอบอาคางิว่ะตบแล้วบอลหายไปเลยวิ่งแข่งกัน แล้วชักกี้ต้อง <laughs> อะไรอยู่วะเนี่ย
どうした。ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか。
เกมคือแบบ เขายิงโคตรไกลเลยแสกหน้าพี่ด้วยลงอ่ะ ตูม
もっと褒めてくれ。
<laughs> คือ
負けねえ。
คือดูเกมมันทำเนี่ยลบกูรุนแรงยิงแบบธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
負けねえぞ。
passive <laughs> ไม่มี passive skill ด้วย
していくぞ。
ระวัง steal เตะ เดี๋ยววันนี้ระวัง steal พี่เตะออกไปนอกสนามเลย
褒めてくれ。
ลบกูรุนแรงคือลง แสกหน้าแบบ แสกธรรมดาลบโอ้โหแล้วดูตบหายแล้ววิ่งแข่งกันไปเก็บบอลดูดิ <laughs> เพื่อ พี่เองโอเคฮะโดนจูนสับศอกหายหมดเลยโอ้
対に負けん。
ถ้าตบแรงมาก
しつこい。
อะไรอ่ะตกอะไรควิกยิงก็โดนยิงธรรมดาก็โดน อะไรของจูนเนี่ย
負けねえ。
แตก
負けねえぞ。
แม่นอ่ะแม่นมากอ่ะดูดิยิงแสกหน้าลงรัวๆเลย ตูม
もっと褒めてくれ。
วิเหลี่ยมไปมือเนี่ยฮะ พุ่ง ย่า อาคิราชันโอเคเขาเขาไม่ลงละ กระเด็นเลยวะ ตูม
変態は嫌だ。
ขึ้นทับขึ้นทับ
もっと褒めてくれ。
ชอบอาคางิจังเลยวะซักกี้มันตกแบบเถื่อนจัด อืมเร็วเกินไปโอ้โหแสกหน้าลงยับเลยอ่ะ
どうした。ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか。
มันแม่นอะไรขนาดนี้วะ มันแสกหน้าลงเยอะเกินไปปะเนี่ย
どうだ、見たか。
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่ลุกเลย เฮ้อ มาโดนพี่สตีฟอีกนะเว้ย เฮ้ย <laughs> ตบโดนทุกดอกเลยว่ะ
だから。
ล้มล้มเออส่งส่ง ส่งชักกี้ไง เมื่อกี้พี่นี่เลยแกล้งล้มแล้วส่งบอลงงทั้งสนามเฮ้ยลงโกดเอาดิเออไม่ลงบ้างอะไรบ้าง สวัสดีครับธนกิจ ตูม
対は嫌だ。もっと褒めてくれ。
หกแต้ม <laughs> ตบโหดมากโดนหลอกทั้งสนามว้าย โดนอ้าวหาคีราชันยิงแสกโคตรแม่นเลยยิงโล่งไม่ลง ติว โดนนี่ฮะโดนนี่ฮะ ตูม เฮ้ยอันติเยอะนี่ว่ะเอาไปทำอะไรดีวะเอาไปทิ่มตาไม่สิแล้วกัน วิ่งตามมันไม่ทัน ทิ่มตาไม่ได้วิ่งตามมันไม่ทัน ลูกต่อไปมิติเป็นการันตียิงลงนะลูกต่อไปเราเอาอันติไปทิ่มตา ตูม สบายสบายนอนในสนามสบายมาก อาคางิหนึ่งตบโหดมากอ่ะ ชักกี้ตบโหดมากนะตบยับเลยอ่ะ ตบไปเจ็ดลูกเลยอาคางิหนึ่งอ่ะแล้วมันตลกตรงไหนหรือปะตบเสร็จต้องวิ่งไปเก็บบอล อย่างฮาเลยอ่ะใครวิ่งไวสุดคนนั้นได้บอล